ธรรมคดี ชุดหลวงตาโดยแพรเยื่อไม้ เรื่องรถเมล์สายดงละคร ดงละครเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในดงไม้ในเขตจังหวัดนครนายก ถัดเขื่อนนายกไปทางใต้เล็กน้อยมีอาณาบริเวณเกินฝ่าพันไร่ เป็นชุมไม้ใหญ่น้อยตามสภาพดงสมชื่อ แต่ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน หาได้เป็นชาวดงชาวดอยไม่ เขาอยู่ดงอย่างผู้มีวัฒนธรรม ปกปักรักษาดงไม้ไว้เสมือนร่มชายคาเรือนอันบรมสุขของเขา ทำให้ดงละครมีธรรมชาติรื่นรมน่าอาศัย เขาไม่เคยคิดว่าป่าไม้เป็นสัญลักษณ์ของความป่าเถื่อนเหมือนบางคนที่เห็นกัน ใช้นิสัยป่าเถื่อนเที่ยวทำลายดงเสียหาย แม้รัฐบาลจะออกกฎหมายคุ้มครองและปราบปรามแล้วก็ยังไม่วายมีข่าวที่ป่าเถื่อนอยู่บ่อยๆ การเดินทางเป็นงานประจำของชีวิต ธรรมชาติสร้างชีวิตให้เกิดมา ก็ได้มอบเครื่องเดินทางมาด้วย ปลาก็มีครีบมีหาง นกก็มีปีก สัตว์ที่ไร้ปีกก็มีเท้า ส่วนสัตว์ที่ไม่มีทั้งปีกและทั้งเท้า ซึ่งดูเหมือนธรรมชาติจะไม่เอ็นดูเสียเลยนั่น มันก็ไม่ยอมหยุดนิ่ง หาวิธีเดินเอาจนได้ เช่น งูมันก็เลื้อยไป ทาก หอย มันก็คว่ำหน้าคลานมันไป ไม่ต้องง้อปีกง้อเท้าก็ได้ เพราะยังรักชีวิต ถ้ามันหยุดเดิน ชีวิตของมันก็หยุดด้วย ฉะนั้น การก้าวไปข้างหน้า จึงเป็นเครื่องหมายของชีวิต แต่สำหรับสัตว์ประเสริฐ ที่ธรรมชาติให้มา มีทั้งมือ และเท้า เป็นคนด้วย แต่ไม่ยอมใช้ นั่งงอมืองอเท้าเสีย ชีวิตจึงไม่ก้าวหน้า น่าอายเจ้าหอยทากมันนักหนา เป็นที่น่าสังเกตว่า สัตว์ที่เดินได้ไว มักเป็นสัตว์ที่ขยายวงดำรงพันธุ์ไว้ได้ดี ส่วนสัตว์เดินช้ากำลังจะสูญพันธุ์ลงไปทุกวัน กฎธรรมชาติข้อนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าการขยันหมั่นก้าวไปข้างหน้าทำให้อยู่รอด ไม่เสื่อมสลาย ทั้งตัวชีวิตและเกียรติ มนุษย์เราไม่มีปีก และเท้าก็มีจำกัดเพียงสองข้าง แต่ธรรมชาติก็ไม่ได้ขาดความเอ็นดูมนุษย์ในเรื่องนี้หรอก ถึงแม้ กิ้งกือตะขาบ มันจะมีเท้ามากกว่ามนุษย์ก็ตาม แต่ถึงอย่างไร มนุษย์ ก็ได้รับมอบหมายจากธรรมชาติ ด้วยเครื่องวิเศษคือสมอง ถ้าใครใช้แต่เท้า ก็เรียกได้ว่าใช้ธรรมชาติของมนุษย์ไม่สมบูรณ์ และอาจจะได้รับความอัปยศอดสู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยรับสั่งแก่นักศึกษาผู้ใช้เท้ามากกว่าสมอง ในครั้งหนึ่งว่า คนที่เจริญแล้วเขาไม่ใช้ เท้าเพื่อจะเดินขบวนอย่างเดียวหรอก นี่มิเพียงแต่แสดงว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคมคายในวาทะเท่านั้นยังทรงแสดงว่าทรงมีพระปรีชา รู้ถึงความเมตตาของธรรมชาติเป็นอย่างดีฉะนั้น มนุษย์เราจึงไม่น่าจะน้อยใจว่าธรรมชาติบันดาลให้มนุษย์มีเพียงสองเท้า เพราะเท้ามิใช่เครื่องหมายของความเจริญของแห่งมนุษย์ และเป็นที่รู้กันว่า ถ้าใครเดินมากกว่าสองเท้ากลายเป็นสี่เท้า มนุษย์ไม่นับถือก็แย่หน่อย มนุษย์เป็นสัตว์โลกที่เดินได้ช้าแต่ก็แพร่พันธุ์ได้มากที่สุดทั้งนี้ก็เพราะมนุษย์ได้พยายามแก้ไขความช้าของตนเสมอมา สมัยโบราณ ใช้ฝีเท้าสัตว์เช่นม้าช้างเป็นต้น ทางเรือก็อาศัยแรงถ่อแรงพายแรงลม ส่วนทางอากาศยังนึกไม่ออกในตอนนั้น เห็นมีก็แต่คนในนิยายคือใช้เหาะเอาเอง แต่ในปัจจุบันเห็นได้ชัด คนเราเดินทางได้ไว แม้ ไม่ได้ใช้เท้า เหมือนฝันโดยใช้เรือที่ขับด้วยพลังเครื่องจักร ไปบนผิวน้ำใต้น้ำ ทางบกก็ใช้รถนานาชนิด ส่วนทางอากาศไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวนี้มีจรวดกันแล้วนอกจากเครื่องบิน นี่เพราะสมองของมนุษย์ทั้งนั้น หลวงตากำลังเดินทางด้วยเครื่องเดินทางจากมันสมองของผู้อื่น ความจริงได้เดินมาแล้ว กับรถเมล์สายดงละครที่กำลังจะกล่าว ได้รับความประทับใจมาในระหว่างเดินทาง จากดงละครสู่บางกอก ศาสนกิจได้พาหลวงตาไปสู่บ้านดงละคร ให้ได้สัมผัสกับธรรมชาติและอัธยาศัยของคนที่นี่ เป็นวันหนึ่งในเดือนกรกฎาคมโน้น แล้วก็จากดงละครด้วยเล็บรถเมล์ที่ต่ออย่างทันสมัย ซึ่งมีวิ่งเชื่อมระหว่างกรุงเทพอยู่คันเดียว กำหนดออกจากดงละครหกโมงเช้า หลวงตาได้รับความกรุณาเขาจัดที่นั่งให้ตอนหน้าคู่กับคนขับรถ พอจะพูดจาปราศัยกับโซเฟอร์ได้อย่างดีวันนั้น เป็นเช้าที่ท้องฟ้าชุ่มชื้นด้วยสายฝนบางๆตามปกติของฤดูกาลแห่งการใกล้พรรษา พอผ่านพ้นประตูน้ำ แห่งเขื่อนนายกมา รถก็วิ่งมาบนคันคลองระบายน้ำใช้เป็นถนนถาวรผ่านบ้านบ้านของชาวไร่ชาวนาโดยลำดับ ระยะนี้รถต้องหยุดบ่อยกว่าตอนอื่นเพื่อรับผู้โดยสารตัวเล็กๆที่มีเสื้อผ้าเก่าๆสวมใส่แต่ว่าเรียบร้อย แต่มันคงจะเป็นชุดที่ดีที่สุดสำหรับเด็กเหล่านี้ทุกคนมีกระเป๋า บางคนก็ยังแถมมีปิ่นโตเล็กๆหรือไม่ก็หม้อหิ้ว ที่บรรจุอาหารติดมือไปด้วยเนื่องจากฝนตกปรอยๆไม่ขาดสายนี่เอง บางคนก็จึงมีหมวกสวมบ้าง แม้กระทั่งหมวกงอบ ครอบศีรษะ กำบังฝนตามมีตามได้ตัวเล็กหมวกใหญ่ดูแล้วก็ขำแต่เป็นขำ หรือว่าขำขันที่น่าเศร้า แต่หลายคนไม่มีเครื่องคลุมต้องเปียกปอน เขายืนรวมกันอยู่เป็นกลุ่มๆเพื่อรอรถโดยสาร เมื่อรถมาหยุดรับเขาครั้งใดเขาก็พากันทยอยขึ้นช้าๆอย่างสงบเสงี่ยม ไม่ได้ส่งเสียงเอะอะเจียวจ้าวหรือรุกเรียรุกรน เหมือนอย่าง เด็กที่ขึ้นรถเมล์ในสายอื่นๆที่หลวงตาเห็นมา จะผู้โดยสารตัวเล็กๆเหล่านี้ ท่านคงจะเดาออกแล้ว คือเด็กนักเรียนประชาบาลนั่นแหละ เด็กเล็กๆเหล่านี้ทำให้หลวงตาต้องเหลียวกลับหลังหลายครั้ง ได้เห็นเขาขึ้นมานั่งแทรกอยู่กับผู้โดยสาร บางคนก็ต้องยืน แต่ก็มีผู้โดยสารหลายคนสละที่นั่ง ให้ด้วยความเอ็นดูและเมตตาสงสาร กิริยาของเขาเป็นไปด้วยความสงบเสงี่ยม ดวงจาดวงตาแจ๋วกระพริบทีๆเราก็มีความสำนึกคารวะและเจียมเนื้อเจียมตัวของเด็กน้อยๆเงียบกริบไม่มีเสียงพูดจาตลอดระยะทางที่ขออาศัยรถเมล์โดยสาร จนกระทั่งถึงจุดหมายที่มุ่งมาคือศาลาวัด อันตั้งอยู่ริมถนน ซึ่งเขาเหล่านั้น ใช้นั่งหลบแดดหลบฝนเรียนหนังสือ ไม่ทราบว่ามันจะคุ้มได้หรือเปล่าถ้าฝนตกมากๆหรือแดดส่องอย่างแรง เพราะเท่าที่หลวงตาสังเกตรู้สึกว่าอาคารหรือว่าศาลานั้นเก่าเต็มที เมื่อเทียบกับโรงแรมชั้นดีในบางกอก นึกไม่ออกเลยจริงๆทำไมจึงเป็นอย่างนี้หมู่มนุษย์ เมื่อรถหยุดสนิท เด็กตัวน้อยๆเหล่านี้ก็พากันระบายตัวเองลงจากรถด้วยอาการกิริยาสุภาพเรียบร้อยเช่นเคย จนกระทั่งเหลือแต่ผู้โดยสารที่แท้จริงเท่านั้น ยังก่อนท่านผู้ฟังทั้งหลาย เขาไม่ได้รีบวิ่งเข้าไปโรงเรียนเหมือนอย่างเด็กอื่นๆที่พบเห็นหรอก อย่างที่น่าจะวิ่งนั้นเป็นไปไม่ได้ เขายังพากันยืนเข้าแถวเรียงหนึ่งอย่างได้ระเบียบคนถึงก่อนคนลงพื้นดินก่อนก็จะยืนก่อน ทั้งๆทที่ฝนปรอยอยู่อย่างนั้น เมื่อลงเป็นคนสุดท้ายแล้ว ทุกคนจะหันหน้ามาทางรถพร้อมกัน แล้วเขาก็พากันย่อกาย น้อมศีรษะ แสดงความคารวะมาอย่างรถ คือโค้งลงเปล่งเสียงพร้อมกันว่า ขอบคุณครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอบคุณค่ะ แล้วต่างก็พากันวิ่งเข้าสู่โรงเรียนหรือที่เรียกกันว่าศาลาในวัดนั่นแหละ จะไม่ให้วิ่งอย่างไรเล่าท่านผู้ฟังเพราะฝนมันตกหนาเม็ดทำให้เด็กเหล่านั้นหนาวและเปียกชื้นไปหมดแล้ว หลวงตาเห็นผู้โดยสารในรถทั้งหลายต่างยิ้มด้วยความสดชื่น เราต่างคนต่างเป็นคนโดยสารทั่วกันเดินทางทั่วกัน เดินทางก็ต้องการความเร็วด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าตัวเล็กตัวโต ผู้ลากมากดี อยากจนข้นแค้นเศรษฐี เราก็แยกทางกันเมื่อถึงจุดหมายปลายทาง ผ่านมาพบกันก็เท่านี้เพราะต่างจุดหมายปลายทางกัน จุดประสงค์ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับหลวงตานั้น ดวงใจนั้นไม่ยอมแยกจากเด็กเหล่านี้ไปง่ายแม้จะเป็นเด็กตัวเล็กๆดำๆขมุกขมอม เกือบจะหาความน่ารักไม่ได้เลยที่เรือนกาย แต่ท่านผู้ฟัง อาการกิริยาอันสงบเสงี่ยม ความอดทน ทำให้เกิดความน่าเวทนาสงสารอย่างจับจิตจับใจ หลวงตาอดไม่ได้ เลยชวนคนขับรถคุยกัน ถามเขาประโยค แรกว่า เด็กๆโดยสารรถของคุณทุกวันหรือ ครับ คนขับตอบ คุณเก็บค่าโดยสารแปลกนี่ เก็บเสียงขอบคุณแทนสตังค์แทนเงิน ผู้ ผู้เป็นโซเฟอร์หรือว่าคนขับ ปลายสายตามาทางหลวงตานิดหนึ่งอึ้งไปชั่วขณะและก็พูดว่าที่แกเข้าแถวตามทำความเคารพน่ะความจริงแกไม่ได้ทำความเคารพผมหรอกครับ อ้าวแล้วแกทำความเคารพใครล่ะ เขาทำความเคารพผู้โดยสารครับท่าน เอ๊มันเกี่ยวอะไรกับผู้โดยสารหรือก็รถคันนี้คงจะเป็นรถของคุณไม่ใช่หรือ ถูกแล้วครับข้อนั้น แต่ผมรับบริการเขามันก็เหมือนรถของผู้โดยสารคนอื่นๆนั่นแหละตลอดทางที่เขาโดยสารเขาเสียเงินนี่ครับ ตอนนี้หลวงตาต้องนั่งนิ่งอึ้งบ้าง ชะลอยคนขับเขาจะสังเกตอาการของหลวงตาออกเขาจึงกล่าวต่อไปว่า พระคุณท่าน บางคนเขารำคาญที่ผมโอ้เอชักช้า เพราะเขามีธุระด่วนจะไปไวๆก็ต้องมัวมากังวลหยุดรับเด็กนักเรียนเหล่านี้ ความจริงจะไม่รับเพื่อเอาใจผู้โดยสารที่เสียเงินก็ได้ แต่ผมก็สงสารเด็กๆเลยต้องหาทางแก้ไข มาให้เด็กอยู่กระจายกันโน่นคนนี่คนเหมือนแต่ก่อนเก่าโน้น ผมได้ขอร้องให้เด็กๆมาคอยรวมกันเป็นกลุ่มเป็นจุดที่สำคัญเพื่อจะไม่ได้จอดหลายที่ไม่ต้องชักช้าเสียเวลา และก็ยังแนะนำให้ช่วยกันระวังรักษามารยาทกิริยาอาการ อย่าแสดงให้เป็นที่รำคาญแก่ผู้โดยสารคนอื่นเขา เมื่อถึงโรงเรียนแล้ว ลงจากรถก็ให้เข้าแถวทำความโค้งคำนับขอบคุณผู้โดยสารเสียก่อน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแหละครับ ปัญหาก็แก้ได้ ความชักช้ารำคาญก็ไม่มี ความพอใจก็เกิดขึ้นทั้งฝ่ายผมทั้งเด็กและผู้โดยสารทั้งสาม ฝ่ายด้วยกันครับ หลวงตาได้ฟังแล้วก็นึกอนุโมทนาสาธุอยู่ในอก เราก็คุยกันเรื่อยไปตามวิสัยของผู้ที่เริ่มจะนิยมในอัธยาศัยของกันและกัน เขาชื่ออะไร เป็นเจ้าของรถคันนี้หรือเปล่าหลวงตาไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงหรอก แต่รู้สึกว่าเขาเป็นคนขับรถบริการประชาชนที่มีอัธยาศัยร่าเริงอ่อนโยน รูปร่างใหญ่แต่เสียงแหลมเล็กคล้ายกับผู้หญิง ฟังแล้วชวนคุยคึกคืนดี และที่สุด ก็คือเขาทำให้เด็กตัวดำๆตัวขมุกขมอมนี้แหละเป็นเด็กที่มีจิตใจอันน่ารักมีจรรยาอันน่าใคร่ รู้จักแสดงความกตัญญูรู้คุณด้วยเสียงที่น่าฟัง เขาละลายความบูดบึ้งใบหน้าของคนขี้รำคาญให้หายไปสิ้น ให้กลายเป็นรอยยิ้มอย่างพึงใจ เขาประกาศธรรมะที่เกิดผลมากกว่าโวหารอันคมคายของนักเทศน์บางคนบางองค์เสียอีก เขาช่างเป็นนักสร้างรากฐานแห่งความสัมพันธ์ของมนุษย์ได้ดีถึงใจ มิใช่ว่าเงินที่ทำให้สังคมผูกพันกันด้วยอำนาจแห่งค่าจ้างแรงงานเท่านั้น ทุกกระเบียดเวลาของผู้แสวงหาเงินเขาเรียกว่าสังคมทาส แต่นี่เขาใช้คุณธรรม เกินคาด ได้ผลดีสุดประมาณ หลวงตาเพ้อฝันมากไปหรือเปล่าไม่รู้ ที่พบเขาตามถนนหนทางเพียงชั่วครู่ก็เก็บมาสดุดียกย่องเป็นคุ้งเป็นแคว หลวงตาขอยอมรับว่า ต้องเสน่ห์ชายผู้นี้เพราะมองเห็นว่า เสน่ห์ของเขาเป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้ง มีพลังที่จะช่วยปรับปรุงรากฐานแห่งสังคมได้หากว่าคนส่วนใหญ่จะหันมาสร้างเสน่ห์กันแบบนี้ให้มากๆก็ย่อมจะเป็นช่องทางให้บังเกิดสันติสุขโดยไม่ต้องไปนั่งประชุมสัมมนาในที่ อันมีราคาแพงๆให้เปลืองน้ำลายเปลืองสตังค์ ความกตัญญูรู้คุณเป็นคุณธรรมสำคัญในใจคนเพราะบันดาลให้เกิดความคารวะเคารพกันเสียสละกันเป็นรากฐานมารยาทอันดี เป็นสายใยที่ประสานความเป็นอยู่ของคนให้เกิดความแช่มชื่นและคงทนฉะนั้น ชายคนขับรถจึงเป็นพระเอก แห่งเรื่องนี้สำหรับหลวงตา การสำนึกในคุณเมื่อกล่าวโดยทั่วไปแล้วก็นับว่าเป็นอุปนิสัยอันหนึ่งที่บรรพชนซึ่งมั่นคงในหลักธรรมแห่งพุทธศาสนา ได้อบรมปลูกฝังลงในชีวิตจิตใจของลูกหลาน นับตั้งแต่เด็กไปทีเดียว โดยเฉพาะให้รู้จักคุณของมารดาบิดาครูอาจารย์สมณะชีพราหมณ์และองค์พระประมุขของชาติ แต่ก็นับว่าเป็นการปลูกฝังตามตำราหนังสือ อย่างจะมีผลก็อยู่ในวงจำกัด และผู้รับการปลูกฝังก็สำนึกต่อผู้มีพระคุณแก่ตนเพียงแต่ว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องเมตตาสงเคราะห์อยู่ตามปกติ แต่ถึงกระนั้นก็ยังช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่นเสมอมา ขั้นตกมาในสมัยปัจจุบันซึ่งเป็นสมัยที่วัตถุเจริญ จิตใจของคนกลับตกเป็นทาสของวัตถุจนเงยหัวไม่ขึ้นทุกวันนี้ โลกเรากำลังจะกลายเป็นตลาดเก็งกำไรไป ใครจะทำอะไรให้ใครก็ต้องหมายถึงเงินเงินเงิน คติที่ว่าเงินคืองานงานคือเงินนั่นแหละ ท่านทำให้ศิษย์ปฏิวัติอาจารย์ขึ้นมา ใช้สอยนิดหน่อยแกก็แบมือ เงินคือ พระเจ้าครับ ใครจะมีนิสัยเป็นพระโพธิสัตว์แจกเงินแจกทองชาวบ้านอยู่บ่อยๆผู้ที่ตนไม่มีหน้าที่จะเกี่ยวข้อง ก็พาระแวงว่าคงจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง เมื่อไม่แน่ใจก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่าวิกลจริต สอบสวนให้รู้แน่ว่าคนที่แสดงเมตตาต่อคนอื่นนั้นเมตตาจริงหรือเปล่าหากมีใครเที่ยวแจกเงิน มันเรื่องอะไร มันไม่ใช่ความผิดของผู้ต้องสงสัยหรอก มันเป็นการบำเพ็ญตนผิดที่ผิดคติผิดยุคผิดสมัยต่างหาก และเป็นตัวอย่างยืนยันว่า มโนธรรมในสมัยปัจจุบัน กำลังจะหมดความหมายไปแล้ว ทั้งยังจะแปรปรวนเป็นของแสลงแก่สังคมด้วยซ้ำหากใครมีมโนธรรมมากๆเห็นว่า ใครมีน้ำใจดีจะเป็นผู้ที่น่าระแวง เออหนอ มนุษย์ยุคปัจจุบัน ช่างมีจิตใจ ระแวงกันได้ถึงเพียงนี้ โรคที่ทำให้คนนอนไม่หลับก็คือโรคระแวง อาณาจักรที่วุ่นวายก็คืออาณาจักรของคนระแวง ไม่มีใครจะไว้ใจใครแล้วในสมัยปัจจุบันหายาก ถ้ากำจัดความระแวงเสียได้ก็จะช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่จะทำด้วยวิธีไหน ในเมื่อโลกและชาวบ้านเมืองย่างเข้ามาสู่ยุคที่ต้องระแวงระวังถึงปานชะนี้ หลวงตาคิดว่า วิธีที่จะแก้โรคระแวงได้ก็อยู่ที่ช่วยกันผ่อนคลายความเคร่งเครียดในคติแห่งยุคลงเสียบ้าง โดยปลูกฝังนิสัยไว้ใจกันอย่างมีรากฐาน วิธีเดียวกับชายขับรถที่ปฏิบัติต่อเด็กตัวดำๆ ตัวขมุกขมอมขแมม ซึ่งไปโรงเรียนที่บ้านดงละครอันกล่าวมาแล้วข้างต้น ทำให้เขาสำนึกว่า ความเมตตาของคนที่ไม่มีหน้าที่จะเมตตาต่อเขาก็ยังมีอยู่ในสังคมนี้ มิใช่จะมีอยู่ในครอบครัวของตนโดยตรงเช่นพ่อแม่พี่น้อง หรือตามโรงเรียนคือครูอาจารย์ การสร้างความสำนึกเช่นนี้ให้แก่เด็กน้อยๆย่อมจะเป็นทางให้เด็กเหล่านั้นเป็นผู้มีนิสัยมองโลกในแง่ที่อบอุ่นงดงดงาม มิใช่เป็นตลาดต่อรองหากำไรอย่างเดียว เห็นคุณของสังคมที่ฟ้างกว่าครอบครัว ท่านก็ยอมรับมิใช่หรือว่า อุปนิสัยเช่นดังกล่าวมาเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นฉะนั้น จะไม่คิดกันช่วยสร้างอุปนิสัยของผู้เยาว์วัย เพื่อวางรากฐานของสังคมในอนาคตขึ้นด้วยวิธีบ้างเชียวหรือ ท่านคิดว่า ยังจะมีวิธีใดอีกบ้างจงช่วยกันเถิด แสดงความเมตตาต่อบุคคลที่ท่านไม่มีหน้าที่โดยตรงนั่นแหละ เมตตาทำนองนี้จัดได้ว่าเป็นอัปมัญญาของชาวบ้าน คือมีผลเกินประมาณไม่มีขอบเขต มีผลซาบซึ้งนัก มันจะเข้าไปละลายทิฏฐิมานะความเห็นผิดความดื้อด้านความกระด้างในหัวใจเด็กๆสามารถที่จะทำให้เขาเหล่านั้นมีมารยาทนิสัยนอบน้อมดีงาม ในเมตตาที่เขาไม่มีสิทธิ์จะเรียกร้องแต่เขากลับได้รับ หัวอกใครบ้างเราจะไม่ซาบซึ้ง และสนองตอบด้วยความคารวะเชื่อฟังเสียสละ ก็ยังจะมีส่วนให้ช่วยเขาเติบโตขึ้นเป็นนักเสียสละโดยธรรมชาติด้วยอำนาจความกตัญญูต่อสังคมในภายหน้าด้วย เด็กๆที่กำลังอยู่ในสภาพที่ท่านจะพึงเมตตา ได้รอคอยท่านอยู่ทุกหนแห่ง เขาคอยท่านอยู่แล้ว คอยทั่วไปทั้งในที่เจริญและท้องถิ่นธุรกันดาร ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องเป็นนักขับรถเมล์สายดงละครดอก ท่านเป็นอะไรมีอาชีพแบบไหนก็ได้ ขอแต่เจียดแรงงานอันบริสุทธิ์ เฉลี่ยแก่เขาเหล่านั้น แทนที่จะก้มหน้าก้มตา กอบโกยผลประโยชน์เพื่อลูกเพื่อหลานของท่านถ่ายเดียว มาช่วยกันสร้างนิสัยของผู้เยาว์ให้เขารู้สึกต่อโลก หรือประเทศชาติว่าเป็นดุจดังครอบครัวของเขาเหมือนกัน แล้วโรคระแวงที่ทำให้คนนอนตาไม่หลับ เช่น ผู้ร้าย ขโมย คนไร้คุณธรรม สิ่งเหล่านี้ก็จะถูกกำจัดลงได้สมปรารถนาในอนาคต แต่ว่า เขาไม่มีเหรียญตราไม่มีประกาศนียบัตรเกียรติคุณให้ท่านดอกนะ นอกจากความสำนึกในพระคุณ ที่แปรฉายออกมาในจรรยาที่ดี เหมือนดุจดังเด็กนักเรียนประชาบาลศาลาวัดแห่งนั้น แต่ถ้าท่านเห็นว่ามันมีค่าไม่เท่ากับเหรียญตราแล้ว หรือมีค่าไม่เท่ากับป้ายขององค์การสมาคมใดสมาคมหนึ่งแล้วแน่ละ ท่านก็ยอมทำไม่ได้ และเขาเหล่านั้นก็จะต้องโตขึ้นมา เป็นผู้มีนิสัยไม่ไว้ใจคนเหมือนกัน เขาย่อมจะเกลียดชังคนมั่งมีและอาจจะเป็นอันตรายต่อลูกหลานของท่านในอนาคตก็ได้ใครจะรู้ ชีวิตการเดินทาง เด็กเหล่านี้กำลังเริ่มย่าง เขาเป็นผู้ขาดกำลัง จึงไปได้อย่างเชื่องช้ายากที่จะทันโลก ท่านทั้งหลายมีหนทางใดบ้างไหม พอจะช่วยให้เขาถึงจุดมุ่งหมายได้เร็ว โปรดเมตตาเถิด ช่วยเขาเถิด เพื่อความทัดเทียมแก่ท่าน โดยไม่ต้องมานั่งคอยริษยาตัดรอนสิทธิ จงช่วยกันปกป้องอุปนิสัยอาอุปนิสัยการทำลายซึ่งกันและกัน ด้วยวิธีการเยี่ยงคนขับรถเมล์สายดงละครที่ปฏิบัติเด็กเหล่านั้นด้วยกิริยาอาการอ่อนโยน แสดงให้เขาเห็นความเมตตากรุณา ซึ่งมีผลประเสริฐกว่าการโปรยปลายโวหารโอวาทหรือแจกประกาศนียบัตรเป็นไหนๆนี่แหละ ย่อมจะทำให้ซาบซึ้งยิ่งนัก ควรจะประกาศเกียรติคุณให้แก่เขาผู้นั้น คือคนขับรถเมล์สายดงละคร